สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ผมยืนอยู่ กลางยอดเขาที่สูงที่สุดในย่านนี้นะครับฟีนิกซ์สกีรีสอร์ทนะครับ หิมะโปรยปลายติดลบนิดหน่อยครับ เนื่องจากรายการชี้ทางรวยวันนี้มาถ่ายทำนอกสถานที่ เพื่อพิสูจน์ว่าการทำอาชีพเครือข่ายหรือขายตรง รวยจริงหรือไม่สำเร็จจริงหรือไม่ ทำไมผู้คนมากมายที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรง ถึงได้มีโอกาสมาเที่ยวสถานที่ดีๆแบบนี้ วันนี้จะมีคำตอบทุกแง่ทุกมุมครับ เนื่องจากเรามีแขกพิเศษ นั่นก็คือดรสมชายหัตถลีละหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับ จะมาชี้ช่องบอกทางว่า ทำไมผู้นำหรือสมาชิกของ Joy and Coin ได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวแบบนี้ ยากหรือง่ายไปค้นหาคำตอบเลยครับ สวัสดีครับดรสมชายครับ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นไงฮะทริปทัวร์ครั้งนี้ของ Joy and Coin
ทริปก็ ก็ถือว่าเป็นแค่หนึ่งในโปรโมชั่นในโปรแกรมที่เราท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นทริปที่ได้คนที่ไม่ค่อยมีโอกาสมาเที่ยวเพราะว่าเป็นคนใหม่
อ๋องวดนี้คนใหม่
นะ เป็นคนใหม่เป็นโปรแกรมที่ง่ายๆนะฮะทำง่ายๆบางคนทำวันเดียวได้เลย
ครับ เออ
นะฮะ
มีมีด้วยเหรอแบบนี้
แล้ว ครับเป็นเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับก็พามาเที่ยวใกล้ๆก็คือเกาหลีนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าเกาหลีนี่เป็นทริปที่ใกล้ที่สุดแล้วที่จอยคอยพามาเที่ยวนะครับเราไม่ค่อยได้ไปกันใกล้ๆส่วนใหญ่แล้วก็ไปยุโรปกันไป
อืม ครับ เออ ครับ
นะฮะไปดูไบไปเซาท์แอฟริกาไปอังกฤษเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งกลับมานะครับ
เออ ครับ
แล้วก็เราก็ทริปปลายปีเราก็จะไปอเมริกาอีกนะฮะแต่นี่ก็เป็นทริปสำหรับคนใหม่ๆนะฮะเพราะว่าครับเป็นสำหรับการทำธุรกิจเครือข่ายนี่หลายคนคงสงสัยว่า
เออ คนหน้าใหม่
เอ๊ะแล้วคำว่าเมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ยจะมั่นคงจริงไหม ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วโปรโมชั่นนะฮะ
ครับ
ถ้าเรานึกถึงคำว่าโปรโมชั่นคุณกายพอพอนึกถึงว่าเป็นส่วนผสมหนึ่งในส่วนผสมของการตลาดนะครับ
เป็นส่วนสำคัญด้วยใช่ไหม
ส่วนสำคัญโปรโมชั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อทำให้ผู้คนนะฮะมีโอกาสนะครับได้พิชิตเป้าหมายให้เป้าหมายก็มีใกล้มีไกลมีสั้นมียาว
เออ ครับ อืม
นะฮะแต่อาชีพเครือข่ายเนี่ย เวลาที่เขาสำเร็จถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะสำเร็จโดยระยะยาวเนี่ยคนที่มีเครือข่ายเยอะๆเนี่ย
ครับ เออ
เขาก็มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศไป ที่ต่างๆนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบริษัทขายตรงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องของการจัดทำโปรโมชั่นเพื่อคนคนเก่า
ฮะ ครับ
หรืออาจจะคิดแต่แค่คนใหม่หรือบางบริษัทก็อาจจะคิดแต่คนเก่าแต่ไม่คิดคนใหม่
อ่า
แต่สำหรับจอยคอยเนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับคนเก่าเนี่ยถ้าเขาอยู่มานานๆจนกระทั่งมีเครือข่ายเยอะเนี่ยเขาก็จะเติบโตจนกระทั่งเขามีเครือข่ายแล้ววันหนึ่งเนี่ย
อืม
ทุกครั้งที่ประกาศโปรโมชั่นเนี่ยคนเก่าก็จะเกือบติดซะเกือบทุกโปรโมชั่น
ครับ
เขาเรียกว่ามีไว้เพื่อสำหรับเมื่อวันหนึ่งเขาได้มีองค์กรใหญ่ๆ
คนเก่า อืม
แล้วก็พิสูจน์ได้ว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยจะมั่นคงเพราะว่าทุกครั้งที่ประกาศเนี่ยก็จะติดโปรโมชั่น
ครับ
แต่สำหรับทริปนี้เนี่ยก็เป็นสำหรับโปรโมชั่นสำหรับคนใหม่นะ
กี่คนฮะมาที่เกาหลีครั้งนี้
มาประมาณสามร้อยกว่าท่านนะครับ
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าท่านนะฮะโปรโมชั่นนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นที่ทำให้ทุกคนเนี่ย
อืม
สามารถเข้า
อ่า
ถึงโปรโปรแกรมนี้ได้ง่ายๆเขาเรียกว่าพิชิตโปรโมชั่นเป็นเป้าหมายใกล้ๆก็คือว่า
ครับ
ประกาศปุ๊บเนี่ยบางบางคนแค่รับรู้ข้อมูลปุ๊บวันแรกทำก็ผ่านโปรโปรโมชั่นนี้เลย
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวผมถามนิดนึง
ครับ
บางท่านอาจจะสงสัยนะไอคนที่ประสบความสำเร็จในเวลาสั้นที่มาเที่ยวทัวร์ที่เกาหลีครั้งนี้นี่ประสบความสำเร็จถือว่ามาสามร้อยกว่าคน
ครับ ครับ
ประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่ง
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งนี่เป็นการซื้อตั๋วมาไหม
ไม่มีครับ
อืม
เท่าที่ดูจากตัวเลขนะฮะก็ทั้งสามร้อยคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นการพิชิตโปรโมชั่นหมดเพียงแต่ว่า
อืม
บางท่านเนี่ยอาจจะมาไม่ได้แล้วก็ให้สิทธิ์สำหรับการให้สิทธิ์นั้นสำหรับพ่อแม่หรือว่าลูกนะครับหรือว่าสามีภรรยาสามีอันนี้ก็มากันได้ก็เรียกว่าเป็นสิทธิ์ที่ตกทอดกันได้เขาเรียกว่าธุรกิจนี้เนี่ยเป็นมรดกตกทอดได้
อืม ครับอืม อ่า ครับ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเงื่อนไขเนี่ยของคำว่ามรดกตกทอดเนี่ยเมื่อ ในคนในตระกูลทำผู้สืบสันดานตามกฎหมายนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาพ่อแม่พี่น้องอะไรก็มาไปไปไปมาเที่ยวกับทริปนี้ได้ก็เรียกว่าใช้สิทธิ์กันได้ถ้าอีเจ้าตัวที่ได้ได้ใช้สิทธิ์แล้วไม่อยากมาหรือว่ามาไม่ได้เนี่ยก็ให้คนอื่นมาได้
เออ ครับ อืม ครับ
นะครับ
รอบนี้ผมเห็นพี่น้องชาวชาวใต้ก็เยอะนะภาคใต้
ครับ ครับ
ภาคเหนือก็มี
ครับ
กัมพูชารู้สึกมีด้วยนะ
มีด้วยนะ
ลาวด้วยเนี่ย
เราด้วยนะฮะเป็นโปรแกรมที่ใครๆก็ทำได้เพราะว่าเวลาเราประกาศปั๊บเนี่ยโปรแกรมนี้ก็ทำให้ทุกคนที่เข้าถึงโปรโมชั่นเนี่ยนะฮะเราเช่นยกตัวอย่างเช่นว่าโปรแกรมนี้มีเงื่อนไขว่าอ้าวชวนซ้ายห้าขวาห้า
เออทำไมทำไมฮะ เออ ครับ อืม
คือคือชวนซ้ายห้าคน
ห้าคน
เวลาเราบอกองค์กรเนี่ยองค์กรเป็นเครือข่ายที่ต้องแตกออกไปไม่ได้แตกหนึ่งเรียงเรียงลงมานะ
ครับ เออ
แต่เราบอกอย่างน้อยต้องแตกสองเนี่ยก็คือเพื่อขยายองค์กรไปเนี่ยเราบอกฝั่งซ้ายชวนมาห้าฝั่งขวามาชวนมาห้าคน
เออ อืม
มาเที่ยวได้ละ
มาเป็นสมาชิก
มาเที่ยวได้ละ
อืมมาเที่ยวได้แล้ว
เขาก็มาเที่ยวแล้วก็มาพิชิตโปรโมชั่นนั้นประกาศปุ๊บวันแรกนี่มีคนติด สามสี่ คนเลย
วันแรกเลย
ใช้เวลาแค่สามสัปดาห์เนี่ยโปรแกรมนี้จบเรียบร้อยเลย
ครับ
ติดโปรโมชั่นครบเรียบร้อยเลยสามารถมาพิชิตท่องเที่ยวกันได้
อืม ครับ ครับ
นี่คือหนึ่งโปรแกรมเท่านั้นนะจริงๆจอยคอยมีโปรแกรมประมาณต้องบอกว่าห้าทริปในแต่ละปี
ฮะ ปีละ
ปีละห้าทริป
เออ
นะเป็นหนึ่งทริปเท่านั้นเองยังมีทริปอีกเยอะมากมายที่เราจัดโปรโปรโมชั่นนะฮะและนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่า
ครับ
ขายตรงเนี่ยโปรโมชั่นสามารถทำให้คนเห็นเป้าหมายสั้นๆ
ครับ
แล้วก็สามารถพิชิตเป้าหมายได้
อืม
แล้วก็ฝันที่เขาอยากเป็นที่เขาอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นจริงได้
ครับ
แต่ปัญหาคือว่าจะมีอะไรที่สามารถทำให้เขาไปสู่ตรงนั้นได้
อืม
มันก็ต้องมีเครื่องมือองค์ประกอบด้วยไม่ใช่ว่ามีโปรโมชั่นมาโชว์กันแล้วก็
ครับ เออ
เห็นแล้วก็วิ่งเข้าชนไม่ใช่
ครับ
มันก็ต้องมีเครื่องมือว่าเอ๊ะเวลาไปชวนคนเนี่ยทำไมเขาถึงเอ๊ะมาโปรโมชั่นได้เขาก็ต้องหยิบยื่นสิ่งที่มันมีคุณค่าที่มีประโยชน์สำหรับผู้บริโภคด้วย หรือว่าเวลาไปชวนคนเนี่ยคนก็บอกเออน่าสนใจนะเขามาเพราะว่า
ครับ
เขาแค่จ่ายเงินเนี่ยได้เปลี่ยนเอารายจ่ายเขาเนี่ยกลับมาเป็นประโยชน์กับมาหาเขาได้จากแผนการตลาดของขายตรงนี่แหละ
เออ ครับ
ครับ
การท่องเที่ยวครั้งนี้นะผมเห็น สมาชิกของจอยแอนคอย ส่วนใหญ่นะ
ครับ
จะมีความสุขแบบผิดหูผิดตา
ครับ
เป็นเพราะอะไรคิดว่าเป็นเพราะอะไรตื่นเต้นหรือไง
ก็ บางคนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิต <laughs> นะ
เครื่องบินก็ยังไม่เคยนั่งเออ
แล้วบางคนก็ ต้องบอกว่าในชีวิตอาจจะไม่เคยหรือมีเงินก็อาจจะฝันอยากมานะหลายท่านเนี่ยนะผู้ชมอาจจะเคยรู้สึกว่าเอ๊ะการมาต่างประเทศฉันก็มีเงินนะมาได้นะ
ครับ เออ อ่า
แต่การมาแล้วจะมีคนพามาดูแลที่
บรรยากาศอย่างนี้
กินที่เที่ยวเนี่ยนะ
เออ
ไปแต่ละที่โดยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
ครับ
แล้วไม่ต้องเสียเงินด้วยเนี่ยนะ
เออ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะบางครั้งจะไปไหนแต่ละที่เนี่ยถ้าไม่รู้ช่องทางไม่มีคนพาไปง่ายไหม
ครับ อืม ก็ยากนะ
อ่ายากนะนี่เป็นหมู่คณะมาเที่ยวกันสนุกสนาน
อืม
ทุกคนก็มีความสุขแล้วก็เราก็ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
อ่าครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าขายตรงนั้นเนี่ยนะก็เป็นโอกาสจริงๆสำหรับผู้คนนะฮะ
ครับ ฮะ
เขาบอกปรัชญาขายตรงเนี่ยเริ่มจากการที่ทำยังไงให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงโอกาสที่เป็นไปได้
อืม
ในแง่ของสิทธิความเป็น คนที่จะไปสู่ความสำเร็จเนี่ย
ครับ
สำเร็จได้ง่ายแล้วก็ไม่เกี่ยงเรื่องของเพศอายุการศึกษาแล้วก็เงินทุนแต่สามารถสำเร็จได้ทุกคน
ครับ
นะนี่คือการเข้าถึงของความสำเร็จ
แต่ตอนนี้คนที่เข้ามาสู่ระบบเครือข่ายขายตรงมีสิบกว่าล้านคน
ครับ
ยังมีช่องว่างอีกเหรอสำหรับคนหน้าใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาสัมผัสสร้างความสำเร็จนี่มันยังเป็นไปได้อยู่ทุกวันนี้
ครับ โดย concept แล้วเนี่ยมาก่อนมาหลังไม่สำคัญ
อืม ครับ
มีโอกาสสำเร็จได้เหมือนกันนะ
ต้องต้องดูบริษัทด้วยหรือเปล่า
โดย concept แต่ว่าปัญหาคือว่าบริษัทนั้นเนี่ยมีเครื่องมือที่จะส่งเสริมสนับสนุนทำให้เขาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้แท้จริงหรือไม่
เออ ครับ
อันนี้เป็นหัวใจ
ครับถ้างั้น Joy and Coin เนี่ยนะสร้างความพร้อม
ครับ
รองรับสมาชิกหน้าใหม่ๆในในในด้านไหนไหนบ้างฮะ
คือการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นสินค้านะฮะถ้าเรานึกถึงการตลาดใน
อืม
concept เนี่ยต้องมีสินค้าต้องมีแผนการตลาดต้องมีเรื่องของโปรโมชั่นนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราเรากำลังจัดทริปเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีเรื่องของ กิจกรรมฝึกอบรม training ฝึกคนไม่เก่งให้เป็นคนเก่ง
อืม ครับ
มีเทคโนโลยีออนไลน์ที่จะสามารถแปลงการจ่ายของคนเนี่ยกลับมาเป็นรายรับของคนในองค์กรจากแผนการตลาดที่จะจ่ายกลับไปจากการบริโภคใต้ล่างได้เนี่ยก็ต้องมีเครื่องมือของสาขาด้วย
อืม
เป็นตัวรองรับว่าทำไมจะเข้าไปถึง
ครับ
การบริโภคในสถานที่ต่างๆในประเทศไทยอย่างง่ายดายก็คือมีความพร้อมในเรื่องของการรองรับเรื่องของสถานที่และสินค้า
ครับ อืม
ในแต่ละสาขาในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดอันนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะต้องเป็นตัวสนับสนุนที่ทำให้คนที่เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้สำเร็จโดยง่าย
ครับ ครับ
ครับ
ผมแปลกใจนะบางคนที่มาทัวร์เกาหลีครั้งนี้นะเป็นเลขารองผู้ว่าและผู้ว่าก็มี
ครับ
บางคนนี่เป็นชาวสวนยางบางคนเป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ยทำได้อาชีพเครือข่ายขายตรงนี้
ทำได้ครับ
อืม
อย่างที่ได้เรียนแล้วนะฮะว่าการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยไม่จำกัดเพศอายุการศึกษา
ครับ
ใครก็แล้วแต่ที่ตัดสินใจเข้ามาโดยเงื่อนไขนั้นเนี่ยจะทำให้ทุกคนไปสู่ความสำเร็จโดยง่ายแล้วก็ไม่ได้เกี่ยงเรื่องว่าใครมาก่อนมาหลัง
ครับ
อยู่ที่ความตั้งใจและความสามารถและก็ความอุตสาหะและความต่อเนื่อง
อืม
ใครก็แล้วแต่ที่ทำอย่างเงี้ยทำอย่างต่อเนื่องทำทุกวันเดี๋ยวเขาก็สำเร็จนั้นคนที่มาก่อนอาจจะไม่ได้ทำแต่คนมาหลังมาทำและขยัน
อ่า อ่า
ก็สำเร็จก่อน
ครับ
แล้วก็มาเที่ยวได้หรืออาจจะพิสูจน์ได้ว่าวันหนึ่งเขามีเครือข่ายเยอะๆเนี่ยเขาก็มีรายได้แบบเรียกว่ามาทุกวันนะฮะ
อืม
แล้วก็มีรายได้แบบมั่นคงนี่ก็เป็นคอนเซปต์ของขายตรงแล้วก็เป็นหนึ่งรูปแบบนะฮะซึ่งซึ่งวันนี้นะครับ ที่เราจัดมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชี้เห็นว่าสามารถทำให้คนใหม่เนี่ย
ครับ
มาทำมาหลังเนี่ยก็สำเร็จได้
อ่า
มาสู่ การท่องเที่ยวได้แล้วก็พิชิตโปรโมชั่นได้ไม่ยาก
ครับ
อันนี้ก็เป็นรูปแบบแล้วก็เป็นคอนเซปต์ของขายตรงซึ่งการจะทำให้สำเร็จนั้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเรื่องยาก แต่ก็ไม่ง่ายถ้าไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยคอนเซปต์ของขายตรงเนี่ยหน้าที่ของบริษัทก็ต้องทำยังไงที่จะให้ความรู้นะฮะเขาเรียกว่าเหมือนการที่เราให้องค์ความรู้
อืม ครับ
educate คนเนี่ยคือให้เขามีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นและจนกระทั่งคนเราค้นพบตัวเองเจอแล้วมีความเข้าใจเนี่ยเขาก็จะเอาสิ่งที่เขาเข้าใจนี่แหละ
อืม
หยิบเอาเครื่องมือเนี่ยมาเป็นเครื่องมือต่อยอดให้เขาเนี่ยไปสู่ความฝันที่เป็นจริงได้ก็คือพิชิตฝันที่เขาอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเขา
ครับ
โดยการเอาเครื่องมือเนี่ยเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นความเป็นองค์ประกอบเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในในขายตรงนะว่า
อ่า
บริษัทขายตรงโดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยต้องมีความเข้าใจเรื่องนี้
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจแต่ถ้าเราไม่ทำหรือเราไม่สนับสนุนเนี่ยมันก็คงไม่เกิด
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่จอยคอยทำมาสิบปีเนี่ยนะครับเราเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นเราก็ค่อยๆทำมาโดยการกระทั่งวันนี้เราก็มีเครื่องมือนะ
ครับ อืม
มีเครื่องมือแล้วก็พาคนไปสู่ความสำเร็จมากมายแล้วก็สามารถทำให้คนที่ไม่เข้าใจเลยเลยเนี่ยหรือบางคนที่บอกว่าการศึกษาไม่เยอะเนี่ยก็ยังสามารถสำเร็จได้
ไม่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ไม่รู้ไม่เป็นไร
ทางทางจอยแอนคอยนี่จะมีพี่เลี้ยง
สอนให้
คอยให้คำแนะนำ
มีฝึกอบรมโดยระบบฝึกอบรมที่เราเชื่อว่าทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงความสำเร็จโดยไม่ยาก
เออ ครับ ธุรกิจเครือข่ายขายตรงถามจริงๆเนี่ยอยากให้เปรียบเทียบให้ฟังนิดหนึ่งเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมากับปัจจุบันนี่ประชาชนให้การยอมรับมากน้อยแค่ไหน
ขายตรงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคนไม่ค่อยเชื่อความเชื่อมั่นไม่มีนะซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทจะต้องดำเนินการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคเท่านั้นนะฮะเราเองก็ต้องสร้างบทบาทในฐานะ
อืม ครับ
ในสังคมด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมาคมหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับราชการที่เราจะเข้าไปช่วยหรือว่าสามารถสนับสนุนหรือว่าทำให้เกิดความเชื่อมั่นเพราะว่าวันนี้เนี่ยในอุตสาหกรรมขายตรงมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่ามันมีความเป็นไปได้
อืม
แล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามีความเป็นไปได้จริงเพราะว่ามีผู้คนมากมายที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจขายตรง
ครับ
แล้วก็มีรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะต้องพูดอย่างนี้นะฮะไม่ใช่เป็นรายได้แบบกระจุกกระจิกแบบรายได้เล็กน้อยนะ
เออ อืม
หลายคนเนี่ยมีรายได้หลักเจ็ดหลักแล้วก็มีรายได้สะสมรวมเนี่ยบางท่านเนี่ยมีรายได้นับร้อยล้านต้องพูดอย่างนี้
ครับ
ในเวลาสั้นๆสักห้าปีสิบปีบางคนทำได้
อืม
นะฮะ
ครับ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก